ทหาร ใครไม่ดูตาม้าตาเรือมาปลอมตัวหลอกให้ข้าคิดเพ้อเจ้อซะได้ ทำไมข้าเห็นคนหน้าเหมือนผู้อาวุโสถูอีกแล้วล่ะ
ประมุขไม่ได้ตาฝาดข้าเอง
เจ้าแต่งตัวแบบนี้ทำไม
ข้าใช้น้ำสาดำที่ประมุขมอบให้อาการบาดเจ็บหายแล้ว จึงตั้งใจมาขอบคุณประมุข
หายแล้วเหรอ ทำไมข้ารู้สึกว่า เจ้าปากแดงกว่าปกติมากล่ะ หน้าก็ขาวขึ้นมากด้วย เหมือนถูกพิษอะไรเลย
ประมุข ผู้อาวุโสทาผงชาติมาขอรับ